โอ้ใช่แล้วใกล้ถึงแล้วสินะ กับวันที่เด็กๆหนูๆน้องๆรอคอย วันนั้นฉันจะปรากฏกาย นั่นก็คือฉันเอง Santa Claus ยังไงล่ะ เออ เออเป็นไงทุกคน Santa Claus มาแล้ว อืม ชอบไหมจ๊ะหนูๆน้องๆอยากให้ Santa Claus ไปอยู่บ้านด้วยหรือเปล่าอืมถ้ากูเจอ Santa Claus แบบนี้กูอยากจะฆ่ามึงจริงๆเลย สวัสดีครับทุกคน อยู่ผมภูในช่อง pugreen channel วันนี้ครับ ผมจะมารับบทเป็น Santa Claus ผู้ใจดีนะครับ น่าใจดีหน้าตามีกับฆาตกร เออ เออ นี่นี่กูเป็นฆาตกร Santa Claus เนี่ย วันนี้นะครับ ผมเนี่ยได้รับมอบหมายมานะครับว่าเราต้องไป ส่งของขวัญให้กับเด็กๆนะครับนะที่จุดปลายทางของโลก นี่นั่นมันแสงเหนือนี่นะ โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรวะจำไม่ได้ Santa Claus มันอยู่ไหนวะ <laughs> กูลืม อะไรวะเนี่ยนี่เราก็เป็น Santa Claus เราลืมได้ยังไงว่า Santa Claus มันอยู่ไหน เฮ้ยนี่เขาสร้างอะไรอ่ะเฮ้ยเขาสร้างอะไรอ่ะเฮ้ย โห เฮ้ยเขาสร้างเองได้ไงอ่ะ โคตรเทพเลย นะเฮ้ยหรือว่ามันเป็นอย่างนี้วะ quest เปล่าช่างมัน นะครับตอนนี้ Santa Claus ผู้จิตใจดีนะครับเราจะมาแจกของขวัญกันนะทุกคน นะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปไม่ได้ยังไงไม่ได้เราจะไปได้ยังไงถ้าเกิดเรามีทะเลนะครับทุกคนนะเราต้องมีรถเข็น Santa Claus ซะก่อนใช่แล้ว Santa Claus อย่างเราเราต้องมีรถเข็นก่อนนะครับทุกคนนะเออ เป็นไงน้องๆ พร้อมที่จะไป Santa Claus หรือยังนะ นี่ก่อนอื่นเลยเสกรถเข็นมาก่อนนี่ รถเข็น Santa Claus มาเลย นั่นไงเรนเดียร์ที่น่ารักของพ่อนะนี่เรนเดียร์ ไงลูกเรนเดียร์ไม่ได้เจอกันนานทำไมเรนเดียร์มึงเหลี่ยมจังวะ นี่เรนเดียร์กูเหรอเนี่ยฮะ นี่เรนเดียร์นี่มึงใช่ไหม นี่เรนเดียร์กูเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่เอลเอลเคียงข้างกูอะไรไงเฮ้ย นี่เอลเอลอยู่ไหนวะเฮ้ย ทำไมแถวนี้ไม่มีเอลคู่ใจคู่กายกูเลย ช่างมันแล้วกันนี่นี่คือของที่กูไปส่งใช่ไหมเนี่ย โอ้ หมูของขวัญเพียบเลยเอาทุกคนเราต้องไปส่งของขวัญกันนะครับนะ มาขึ้นรถเลย ไป เราออกเรือ ขึ้นเพื่อที่จะไปส่งของขวัญให้เด็กๆนะครับ สุดปลายทางแสงเหนือนี้มีบ้านเด็กมากมายที่รอของขวัญจากเราอยู่ไป ไปเลยตืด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  กูร้องอะไร ไปแล้วทุกคน เฮ้ย ไม่ เรนเดียร์เฮ้ยมึง เดินช้าจังเลยเนี่ยเฮ้ย เรนเดียร์พูดไม่ได้นี่หว่าลืมไป อืม เฮ้ย เราจะไปถึงเลยเนี่ย บ้านเด็กๆที่รอคอยอยู่ แต่จำได้ว่าจริงๆเราต้องบินได้ไม่ใช่เหรอ ให้ตายเถอะไอพ่นก็ไม่ได้ซื้อมา มีแต่ ลากไปกับพื้น ให้ตายสิ เรนเดียร์ระวังนะ ตาข้างหน้าเนี่ย มันมีกับดักมากมาย เรนเดียร์นายช่วยรับ damage แทนด้วย ไม่นะ เรนเดียร์ ตอนนี้รถเข็นกูพังแล้ว ทำไงดีเนี่ย เรนเดียร์ช่วยหน่อย เรนเดียร์ก็ต้องหม้อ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  เดี๋ยวเรนเดียร์มาร้องหม้อ น่าเรนเดียร์ดีมาก เรนเดียร์รับ damage แทนนะ เฮ้ย นั่นมันโอลาฟนี่หว่า โอลาฟ snowman เอ้ย ไม่นะเรนเดียร์ นายไม่เจ็บใช่ไหม ทุกคน เราต้องผ่านไปให้ได้ ที่มันที่ไหนเนี่ย จำได้ว่าทางที่เราผ่านมาครั้งล่าสุดไม่มีที่อย่างนี้นี่นะ โอ้ ไม่นะ น่ากลัวมาก มีแต่ดอกไม้นานาพันธุ์ นี่เจ้ากวาง มึงรีบไป เร็วกว่านี้ได้ไหม ไม่นะ เราจะขาดกันแล้ว สายใยที่ผูกพันเราจะขาดกันแล้วนะ รีบไปเร็ว ไม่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  เราจะพังกันไม่ได้ มันจะขาดไม่ได้ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันลานเล่นเบสบอลเห็นสักที่ โอ้ มันตีมากูเบสบอลเขาใหญ่เลย เจ้ากวางเร็วๆเข้า เราจะตายแล้ว ไม่นะเจ้ากวาง แย่แล้ว เจ้ากวาง มึงรับ damage แทนกูที ดีมากเจ้ากวาง ศพมึงเป็นประโยชน์ให้กู ไม่นะ แต่ฉันก็ต้องขอโทษด้วย ที่นายต้องมาทำอะไรแบบนี้ ลาก่อนนะ ฉันจะเอาของขวัญที่มีค่าไปให้กับเด็กๆให้ได้ โอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ย ร้านเกมเหรอ เด็กๆชอบมาที่นี่มาก ไม่รู้เหมือนกันทำไมเด็กๆชอบมา ของขวัญที่ฉันให้ไปเด็กๆไม่เคยรับเลย ปกติ เด็กๆก็ดีใจมากที่ได้เห็นกล่องของขวัญ หลังจากที่เปิดมาดูเด็กๆก็รู้สึกเศร้าหมองมาก ไม่รู้ครับ ไม่รู้ทำไมเด็กถึงเศร้า ฉันก็ให้คุกกี้อาร์เซนอลให้ทุกที เอ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย ที่นั่งฉันพัง เฮ้ย ที่นั่งฉันพัง พูดเรื่องคุกกี้อาร์เซนอลไม่ได้เลย ไม่นะ รีบๆกินยาก่อน รีบกินยา กินยา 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 ไม่นะ ฉันเผลอกินยาอะไรไปเนี่ย นี่ของขวัญให้เด็กนี่หว่า เฮ้ย ไม่ ฉันเอาอะไรของขวัญให้เด็กเนี่ย ของขวัญนี่ของขวัญเด็กเหรอเนี่ย ยาตัวหดเล็กลง ไม่นะ ไม่นะเจ้ากวางช่วยทำทุกอย่างสิ โอ้ เจ้ากวางมึงไม่คิดจะพูดเลยเหรอ ลืมไปมันกวางนี่หว่าพูดไม่ได้ โอ้ไม่ แย่แล้ว เครื่องเดี๋ยวนะ ที่มันเครื่องจากบ้านฉันไม่หว่า ฉันกลับมาที่บ้านฉันได้ไงเนี่ย นี่มันโรงงานนรกของฉัน ที่ฉันให้เครื่องจักรทำงานอย่างหนักหน่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่นะ เรารีบไปที่อื่นต่อดีกว่า เฮ้ย ที่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว ที่นี่มันที่ไหนฉันไม่เคยเห็นเหมือนกัน เหมือนจะเป็นที่โลกแห่งเกมที่ไหนสักแห่ง แต่ฉันว่าฉันน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เจ้ากวาง ถ้าเกิดนายรอดไป เดี๋ยว ไม่นะเจ้ากวาง นายตัวไม่เหลือครึ่งแล้ว นายจะตายแล้วไม่ได้นะ นายเป็นสัตว์เลี้ยงคู่กายของฉัน นายจะตายไม่ได้ นายเพิ่งตายล่ะ แต่ด่านต่อไปฉันคิดว่ามันคงจะไม่รอดแล้วล่ะฉันอะ ไม่นะ แย่ละ เนียนบ่อจระเข้ยักษ์ที่ฉันเคยเลี้ยงไว้เมื่อก่อน ไม่นะจระเข้ แย่ละ เจ้ากวางไม่ เนื้อจระเข้ที่กวางฉันเลี้ยงบ่อยๆมันคือเนื้อกวางนี่หว่า จระเข้มันชอบกินเนื้อกวางมากเลย ไม่นะกวางของฉัน ไม่ไม่ไม่แย่ละ มันกินเหล็กได้ไงเนี่ย เฮ้ย เราเลื่อนฉันเป็นเหล็กนะ โอ้โห จระเข้อร่อยใหญ่เลยสิมึง โอ้โห แม่ง กินอร่อยเลย ทำไมไม่กินกวางล่ะ เฮ้ย นี่มาถึงนี่สิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่ละ เด็กๆทุกคน ขอโทษด้วยนะที่ฉันไม่สามารถเอาของขวัญที่มีค่าไปส่งได้ เพราะว่าของขวัญฉันก็หล่นไปหมดแล้ว รวมถึงตัวฉันด้วย ฉันก็อาจจะไม่รอดในด่านนี้เหมือนกัน ไม่นะ เด็กๆทุกคน เด็กๆที่ดูทางบ้านอยู่ หรือเด็กๆที่รอของขวัญใต้ตะป่องไฟ ก็ต้องขอโทษด้วย ที่ฉันอาจจะทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ด่านต่อไปเนี่ยแหละ ฉันอาจจะไม่รอดในฐานะภารกิจซานต้า ไม่นะ ไม่จริง ฉันอาจจะไม่รอดอีกแล้ว กับซานต้าวันแรกของฉัน ไม่ ลาก่อนเด็กหนุ่มๆน้องๆ ลาก่อน ฉันจะไม่มีวันลืมเด็กหนุ่มน้องๆอีกต่อไป